ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องรัตนบุรีต่อตีเหมือนกันครับ เช้านี้ กับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนจะมาครับแข่งกับเวลา เมื่อคืนหนีก่อนเมื่อคืนนี้ ลูกโทรตามนะครับ เอาเรามาเอาใจช่วยอีกครับ ออกไปเยอะแล้วครับ คันนี้ครับทีมงาน เริ่มแล้ว โอ้มาแล้วครับ ผู้รับเหมารายใหญ่ก็ไล่มาแล้ว โอ้โหดูนะครับภาพนี้ พยายามขึ้นนะ สุดจริงๆครับ ไปครับ เอาใจช่วยกันล้นหลามมาครับภาพนี้ ดึงก่อนดึงก่อน โอ้โหดูภาพบรรยากาศให้ไปครับไปเรื่อยครับเอาละ ได้พอดีโอ้โหมาทันเวลาพอดี ต้องมาลุ้นว่า มาอีกหน่อยครับ ฝนครับฝนเรียบร้อยครับ แจ่มเลยครับ อ่ะ โอ้ผู้รับเหมารายใหญ่กำลัง คืบคลานไปใกล้ครับ เอาละครับมาทำภาพเด็ดพอดี ต่างข้ามวันข้ามคืนนะครับ
คืนนะครับไม่ได้นอนเลย
น่าจะน่าจะหนึ่งวันเต็มๆนะครับ
ถึงนะครับ
แต่ตกแต่เที่ยงเนี่ยผมว่า ทีมงานมาหาโมงแรกแล้วเนาะ โอ้โห
ไปเส้นเก้าครับแล้วไปทางนี้จะมีหลุมด้วยนะ มองที่จะลางไม้มาน่ะ
เอาต้อง
ไปเส้นเก้าเหยียบแค่ไปเล็กน้อยก็ได้
โอ้โห ครับ
เอาโจ๊กกันละเสียงไปเลยเขียว
อ่าครับมา
เขียว
กำลังใจล้นหลาม นะครับเอา
เสียงก็ให้รู้เลยเว้ย
ผู้อยู่เบื้องหลังเอารถขึ้นครับนี่โอ้มาแล้วครับ ทีมงานช่างอุ้ยยางชุมครับ เออ
ทีมงาน
เนี่ยเนี่ยคันโคตรครับเนี่ยว่ามาเนี่ยวอดแล้วได้เนี่ย
เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ทีมงานก่อนสวัสดีครับ
นี่ครับ ดูครับ จำเลยครับ ความสำเร็จครับ
อ่ะหนึ่งสอง กดไลค์กดไลค์ หนึ่งสอง
ฝนมาพอดี
ผู้รับเหมารายใหญ่
โอ้ยไปเลยเขา
โอ้
จ้าลองกล้วยขอหน่อยเลยพี่
ครับ
กล้วยขอหน่อยได้ไหม
เออไปไป
ถ้ามันขาดสลิงอยู่ไหม กล้วยเลย
นะครับเอา
ออกขึ้นได้พ้นถึงมาแห้ง
อย่ามันไหลมันยังนะ
โอ้ เอาเก็บของครับอย่าเฝ้าเอาไปไกลเด้อ
โอ้ยตายละบัด
เอา
รับ
นี่ครับ ขึ้นได้แล้วนะครับเรียบร้อย เจ้า เอ เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี คันนี้ครับ พันกว่าชั่วโมงครับ มาเจอประสบการณ์แต่ยังเยาว์เลยครับตอนนี้ เป็นการตก ตกรอบที่สองครับระหว่างเดินออกมา โอ้เบิ่งนิดเดียวล่ะเนาะ นุ่มนับนุ่มนับคือเฮาเล่นเอเด้งดึงเนี่ยนะ
เออแม่น ใช่
เออ ดีนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเลยนะเล่นเด้งดึงล่ะเบิ่งทรงเนี่ย บักดูดคักดูดคักก็มองเก่าอีกเนาะ
เออแม่น
โอ้ ข้าวเขาสามต้นสี่ต้นเอาไปนำเด้อนี่ จักขอนออกข้าวอยู่นี่สี่หนัว
สี่สอนเอาแค่มันเห็นนั่นแหละ
เดี๋ยวมันก็ละลายไปเองมันดอก
อืม
ภาพนี้ก็ ก่อนที่ผู้รับเหมารายใหญ่จะมาครับนี่เห็นบ่นะ ถือว่าดีอย่างหนึ่งบ่ฮ้อนเนาะ
ครับครับแม่นสร้างบรรยากาศอย่างนี้เลย
เออในบรรยากาศเนี่ยบ่ฮ้อนนะ
ครับ
ครับโอ้โหโล่งใจกันครับ ก็ว่าจะมาขุดโคกหนองนาแหละครับนี่แต่ว่า
ของแป้งเรา
เจ้าของแปลงก็ต้องนั่นแหละครับมันก็ต้องยอม เอาจะทำยังไงกันต่อก็ว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เอารถขึ้นไปให้พ้นจากไอ้ดินลมก่อน นะครับนี่
เอาค่อยๆว่างไปเรื่อยๆนะ
เออค่อยๆวางไปเรื่อยแล้วบ่านี้
เดี๋ยวปูเป็นทางไปนะเราก็เสร็จก็ประมาณร้อยประมาณร้อยเมตรเนี่ยตรง
ปูทาง เอ่อปูทางไปคือยังทางรถไฟเลยบ่านี้
ครับปูทางไป
นี่สิได้เนาะ บ่อยาประมาทบ่านี้ค่อยๆไป
อ่าค่อย
วันนั้นเพิ่นจะฟาดโพดวงแรงเนี่ย
<laughs>
พอออกมาได้เดี๋ยววิววิววิวเฮ้ยแล่นน้ำหัวท่านเนี่ย ปานว่าแข่งแรลลี่แหม <laughs> อ่าครับวันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ตุลาคม กับช่องรัตนบุรีต่อตีดินด่วนครับ เรามาดูปฏิบัติการกู้ เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี คันนี้ครับ ก็ขึ้นมาได้นะครับจากหลุมที่สองนี่ก็เอาขอนกล้วยขอน ดาวมานะครับอ่าครับก็นี่นะครับ ปูเป็นทางรถไฟไปแล้วครับ อืม ต้องใช้เทคนิคแล้วล่ะ จะเดินดงโดนดงดงไปคือเขาเนี่ยก็สิยากอยู่แล้ว เมื่อคืนมากันนอนใส่นอนเฝ้าเลย
ครับนั่นพอครับ
เมื่อยอะไรเลย
เสื้อก็ติดตั้งหอดเที่ยงคืนเอ่ยตีสี่หมดแล้วยังมันน้ำมันบกพอดี
สูบมาใส่นี่นะ
มันไปแล้วนอนน้ำ
ว้าย สูบน้ำก้อนแล้ว
เออก็บ่สูบก็ได้เลย
นะครับตอนนี้ทำทางรถไฟไปก่อน ใครยังมีมือเนาะ ค่อยๆเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยจนฮอดฝั่งไปแล้วบัดนี้ นะครับ เอาเฮ็ดทางรถไฟไปเรื่อยบัดนี้ งอยไปเรื่อยครับนี่ครับวิธีการ ต้องแก้ไขไปเรื่อยนะครับ ก็ดูตามหน้างาน ช่วยกันแล้วครับ ฝนก็จะมา ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วครับพี่น้องโอ้ โอ้โหค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นครับ ผมอยู่ด้านหลังครับตี๋เล็กสายมันอยู่ด้านหน้านะฮะ ก็ฝากชมคลิปทั้งสองท่า สองช่องด้วยครับ คือ เอาละครับนี่นี่ วันพันวิทย์บาทเนี่ย ไป โอ้โหแจ่มเลยครับบาทเนี่ย เอาขอนปูทางรถไฟไปแล้วบาทเนี่ย
ไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ
มองมองมองฟังเห็นวะอันตรายเนี่ยนะ มองเออ
ไอ้วิจารณ์
เอ
จะทำไปนี่
ไปเรื่อยๆนะไต่ง่อยขวานไปแล้วคือยังรถไฟนี่แล้ว
เก็บอุปกรณ์ครับ ทีมงานจะปิด
นะครับ
ต่อ เรียกใช้บริการได้เลย
นี่ครับนี่ครับ ทีมงานนี้ครับทีมงาน ช่างอุ้ยนะครับ บริการรถยกติดลมครับ ผู้จัดการช่างนะครับ บ้านยางชุมครับตำบลไผ่ ครับครับเนี่ยผู้จัดการเขียว โอ้บอกแป๊กบอกแป๊กนะครับผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว เอาคลิปนี้นี่ก็เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ฝนมาแล้วครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเด้อสวัสดีครับ